ขุมทรัพย์ล้ำค่าที่ทุกคนต้องการกล่าวขานรำลือถือลายแทงยิ่งใหญ่ ดิ้นรนยื้อยุดให้ได้มาจนสมใจความตายไม่เยือนไม่รู้ตัว
มึงจะยอมรับไหม
นี่เป็นสายตำรวจเหรอ ยอมรับไหม
ฆ่าฉันให้ตายเสียยังดีกว่า ทรมานเมื่อไม่ต้องการก็ควรจะฆ่า
ปากแข็งมากเหรอปากแข็งเหรอ ปากแข็งนัก
เจ็บหัวใจ เจ็บกายเสียยังดีกว่า อยู่ไปฉันคงจะบ้า
อีจ้าอีบ้า เอาไหม
ด้วยอายฟ้า ดิน
เอานะ มา
ยังไม่จบเพลงเลย
ตบลุกขึ้นมา
ปล่อยให้นะ
ปากแข็งนักปากแข็งนักเหรอ ชอบร้องเพลงนักเหรอ อย่างนี้มึงเจอลูกพี่กูมึงตายแน่ เพราะลูกพี่กูไม่ชอบเสียงเพลง
อย่าเรียกนะ อย่าเรียกนะฉันกลัว
ลูกพี่ มาร้องเพลงอย่างเดียวลูกพี่
อยากตายหรือไงร้องเพลง จำฉันได้ไหม
ฮะ จำ
จำฉันได้ไหม
ยังจำมาแล้วไม่เคยลืมเลือน คอยเตือนตัวเองเอาไว้ที่เธอเรียกฉันลำไยและจะเก็บเอาไว้ในใจเรื่อยมา
โอ้ย ลูกน้องไม่ได้บอกว่าฉันเกลียดเสียงเพลงฉันเกลียดเสียงเพลงฮะน้องกิ๊บเชอรี่น้ำวายที่ตั้งมาก่อนไม่ยอม
มันเป็นสายลูกพี่
บอกมา ว่าแก เป็นสายของตำรวจใช่ไหม
ฉันไม่รู้
ในเมื่อมันไม่บอกมันปากแข็งแล้วก็ซ้อมมัน
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่จ๋า พี่อย่าซ้อมหนูเลยนะ
เฮ้ย
อย่าพี่ไม่สงสารลูกแมวเหรอ พี่พ่อแม่หนูก็ไม่มีเนี่ย หนูลูกตั้ง4 ค พี่คิดดูดิพี่มาซ้อมหนูอะ สงสารหนูบ้างดิใช่ป่ะพี่
ลูกพี่ ผมทำไม่ได้
ขอชีวิตเขาเถอะพี่
สงสาร
โอ้ยเล่ กับแค่ผู้หญิงคนเดียวเอ่ยคำสองคำแกก็ใจอ่อนแล้ว นางผู้หญิงคนเนี้ยมารยาร้อยเล่มเกวียนถอยไป ไม่ยอมบอกใช่ไหม
เดี๋ยวพี่จ๋า
ถ้าเธอไม่อยากตายบอกมา
พี่จะฆ่าหรือไม่ว่าหรอก4 วันแล้วหนูยังไม่ได้กินข้าวเลย
เอ้าแล้วทำไมไม่กินข้าวอ่ะ
ไม่มีตังค์อ่ะ
เอ้า
ทำไมกินมันละหมดเลยจะไปเคลียร์อะไรแล้วมันลาเนี่ย
ไอ้พวกใจร้าย พี่ยังไม่ได้กินข้าวเลย
ลูกพี่ มันมารยา มารยาผู้หญิง
ฮะ แกคิดว่าฉันหลงกลแกใช่ไหม ซ้อมมัน
เนี่ยพี่ พี่ไม่สงสารหนูพี่
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ถ้าเกิดหนูเป็นน้องพี่เป็นลูกสาวพี่ล่ะพี่จะฆ่าหนูได้ลงเชียวเหรอพี่จ๋า
จะได้ฟังฆ่ามัน เฮ้ย
พี่จ๋า พี่อย่าฆ่าหนูเลยนะพี่นะพี่ฆ่าไม่ได้ว่าหรอก
เฮ้ยเดี๋ยว นี่มึงอะ จะได้ไม่ต้องฟังมัน อ้าวคราวนี้ให้เธอตะโกนมันก็ไม่ได้ยิน ฆ่ามัน
ฮะ
จัดการฆ่ามัน
อะไรนะ
อ๋อลืมไป ฆ่ามัน ฆ่ามัน
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวให้หนูหนีก่อน
เฮ้ย เฮ้ย มันขึ้นแพหนีแล้วยิงเลยเฮ้ยยิงเฮ้ย เดี๋ยวเฮ้ย มึงเป็นผีป่ะเนี่ย
ไม่ใช่จ้า
ยิงแค่นี้ตายแล้ว
ตายแล้วเหรอ
ตาย ปล่อยศพลอยตามแม่น้ำไป เดี๋ยวมีคนมารับของเรา เอาของมาเคลียร์ด้วย มันมี4 กล่องวะ
นับดูสิ
มันมีทั้งหมด5 กล่องอะ มันหาได้กล่องหนึ่ง แล้วฉันให้แกมาทำงาน3 คนและอีก1 คนมันไปไหนไปลากคอมา
ไอ้
รู้เรื่องอะไรเลย
นี่แกรู้หรือเปล่าว่าเกิดเรื่องใหญ่แล้ว ลูกพี่สั่งของมา5 กล่องมันมีอยู่4 กล่องมันหายไป1 กล่องเฮ้ย
ไม่รู้ เรื่องเลย
ค้นตัวมันซะ
โอ้ยไม่มีคนบริสุทธิ์เลยพี่ บอกว่าไม่ได้เอาไม่ได้เอาพี่เชื่อผมดิพี่ชาติ
ไม่มีลูกพี่
พี่คนเลยถ้าพี่ไม่เชื่อใจผมนะพี่คนเลยมีอะไรเปล่าคนเลย
ฉันขอโทษแกด้วย
นั่นน่ะ ผมบอกพี่เชิดแล้ว ผมอยู่กับพี่มากี่ปี
เฮ้ย
พี่
อะ
แล้วคนที่จะมาเอาของอ่ะของมันไม่ครบเนี่ยพี่เชิดเอาไงพี่
เราก็ต้องบอกตามตรงที่ว่าของเราได้มาเป็นแค่4 กล่องเองเวลาเขาไม่นานหรอกเดี๋ยวอีกสักครู่เจ้านายคงจะส่งคนมารับของจัดมาทางเรือนี่แหละคอยดูว่า มันพายได้ยังไงอะฮะ ในเมื่อพายไม่ถึงน้ำอะฮะ ร้อยวันพันปี เส้นทางนี้ไม่เคยมีแพผ่าน หรือว่าสงสัยจะเป็น
คนของพี่ใหญ่
น้องชาย หยุดแพคุยกันก่อนสิ
แม่มันช่างฟุกอะไรขนาดนี้
เฮ้ยน้อง
มีอะไรอาจจะเป็นคนของพี่ใหญ่ก็ได้ ถ้าเป็นคนของพวกเราแล้วก็ส่งรหัสไปน่ะ มันก็คงรู้แล้วก็รับของกันไปเลยพี่
ไอ้ซิง ลองไปส่งรหัสกับเขาสิ
เดี๋ยวข้าจะว่ายน้ำไปหาแพของมัน ถ้ามันเป็นคนของเราแล้วก็ ส่งรหัสไป มันจะต้องรู้
ใช่
มอเตอร์ไซค์ห่าง
อามาเกสดอน
คิดว่ามันเข้ากันไหม ไม่ได้คำนึงคิดถึงคำคล้องจองกันเลย
ผมไม่สามารถเล่นรหัสกับมันต่อได้แล้ว พี่ว่ายน้ำลงมาช่วยผมหน่อยดิพี่ มันเหมือนหมาตกน้ำยังไงไม่รู้
ดำน้ำมา ตามองตา
สายตาก็จ้องมองกัน
เฮ้ย เหลืออีกอันพี่เหลืออีกอัน
I survey it reachable ไม่สัมปสปุย
ขออีกเดียวนี่
มันน่าจะฟังไม่ชัดพี่เดี๋ยวผมจะการมันเอง
เอาของจริงมึงนะอย่าดำน้ำนะ
บาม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  บาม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 
ฮะ
มันคงจะจำได้แล้ว
มันนึกไม่ถึงว่าเพลงเนี่ยเป็นของคัปเปอร์ฟิลด์
งั้นก็ฝากไว้ก่อน
บามบาม
จิกบามบามจิก
เนี่ย บาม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 
จิกบามบามจิก
เฮ้ย
เอาไปนะไม่
เฮ้ย เฮ้ย สรุปแล้ว
พี่เสือใช่ไหมเนี่ย
พวกเอ็งรู้ได้ไงอ่ะ
พี่มาเอาของใช่ไหมพี่
ของอยู่ครบใช่ไหม
เช็คของแล้วก็พี่เชิด
อะไร
พี่เสือเขาอยากจะเช็คของอะพี่
ในเมื่อไม่ไว้ใจกันก็เชิญเลย
เฮ้ย นี่ของไม่ครบตามจำนวนเนี่ยมันขาดไปกล่องอยู่ไหน
ยกมือขึ้นบอกให้ยก
มันอยู่กันแค่นี้ของมันจะหายได้ยังไง ไอ้จวนในใจ
เฮ้ย
สรุปแล้ว3 คนไม่มี
ก็เอาของไปเท่าที่มีนะพี่
แววตาของเองเนี่ย มันซ่อนอะไรอยู่ข้างในใช่ไหม
น้ำเงี้ยว
ฮะ
ทีแรกฉันก็สงสัยเหมือนกันแหละแต่พอค้นตัวมาแล้วมันก็ไม่มีอะไรเหมือนกัน
พี่เชิดก็ค้นค่าแล้วเนี่ยพี่
งั้นข้าขอค้นละกัน
ตามสบายเลยพี่เชิญ มีอะไรไหม
เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงอยู่กันแค่4 คนแค่นี้
บอกแล้วว่าข้าไม่ได้เอาไม่ได้เอา
เฮ้ย อ้าวเฮ้ย
เฮ้ย
นี่ของอยู่กับเองนี่
ในที่สุดพี่มันก็เป็นคนขโมย กฎของเราก็รู้อยู่แล้วพี่
ถ้าใครหักหลังข้าเป็นยังไงวะ
มันต้องตายเลยพี่
ไม่สมควรตาย
ถูกต้องพี่
มึงอ่ะ
เฮ้ยจับมันไว้
โอ้ย พี่ผมไม่ได้คิดอย่างนั้นนะพี่มีคนใส่ร้ายผมพี่
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องสมควรตาย
ปล่อยผมไปพี่แต่ผมจะไม่ทำอีกแล้วพี่
ข้าไม่ปล่อยไปง่ายๆหรอก
ตายโอ้ พี่ ผมจะไม่ทำอีกพี่
มันจะต้องตายอยู่ตรงนี้
ตีไม่ตายเลย
พี่ช้าก่อน
ทำไมอ่ะหยุดทำไม
มันคงตายแล้ว
มันยังไม่ตายเลย
มันตายแล้ว
มันตายได้ไงอ่ะ
มันเน่าขนาดนั้นอ่ะ
จุกเลย
ตีไม่ให้ตาย
พี่
ฆ่ามาเลยพี่
อย่าทับผมเลยพี่
โอ้ย โอ้ย
ผมไม่รู้เรื่องนะพี่
ไม่รู้ คือบอม
เฮ้ย ไม่เหนื่อยไงเฮ้ย
จัดการให้เรือลากศพไปทิ้งในทะเลเลย
เอาไปทิ้ง
เอาไปงี้
เฮ้ยเดี๋ยว
ฮะ
เราสั่งน้ำได้เหรอ
เอาเฮ้ยน้ำเฮ้ย ทุกอย่างก็เรียบร้อยหมดแล้ว
ตกลงมันหายไปกล่องเดียวใช่ไหม
ทีแรกมันก็ไม่หายหรอก
เอ้า
แต่พอหาไม่เจอปั๊บมันหายเลย ไป ลูกพี่นัดเราที่ สถานีรถไฟเฮ้ยขนของไปเว้ยเฮ้ย
ป่านนี้ยังไม่มาอีก
รถไฟก็เทียบชานชาลาแล้ว
หรือตำรวจมาก็จบเหกันพอดี
มารอใครพี่
รอเด็กของข้าเนี่ยเดี๋ยวรอใครอ่ะ
มารอลูกพี่ใหญ่
นี่ก็รอลูกน้องส่งของอยู่เนี่ย
เนี่ยถ้าตำรวจมาแย่เลยเพราะเอาของมาส่งลูกพี่ด้วย
เหมือนกันเลยก็มารอรับของอยู่เนี่ย
คุณผู้ชมครับ
แล้วพี่นั่งมา
จับตาดูให้ดีครับช่วงนี้เป็นช่วงสำคัญเพราะเราบอกให้คุณเท่งเข้าไปล้วง
เจอพวก มีอิทธิพลไหมพวกนักเลงอ่ะ
ไม่เจอเลย
กระเป๋าคุณหม่ำทันทีที่คุณหม่ำยกนาฬิกาขึ้นดู
เหรอ พี่กี่โมงครับน่ะ
นั่นทุกอย่างเป็นไปตามแผนครับ
ข้างนี้
คุณเท่งล้วงทันที
อะไร
ป้าบคุณหม่ำจับมือครับ แต่มันไม่ใช่กระเป๋าสตางค์ครับ มันกลายเป็นกิ้งกือที่คุณเท่งทั้งเกลียดทั้งกลัวดูหน้าคุณเท่งครับ โอ้โห แตกกระเจิงครับงานนี้ จริงๆแล้วเป็นแค่กิ้งกือปลอมครับคุณผู้ชม แต่ก็ทำเอาคุณเท่งเสียฟอร์มไปเลยงานนี้สะใจคุณหม่ำเหลือเกิน
ของจริงอ่ะ ของจริงอ่ะ
ไอ้พวกมิจฉาชีพเนี่ยมันเยอะ
ของจริงอ่ะ
ป้องกันไว้ก่อน
เมื่อกี้มายังไงเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ยของอยู่ไหนวะ
ของเนี่ยเพ่
มันอยู่ครบเรียบร้อยแล้วรอลูกพี่มาเช็คของอยู่เนี่ย
เฮ้ยเอาของวางเนี่ย
เช็คของให้ครบลูกพี่
1 2 3ถ้าไม่มีสี่กูนับสามเมื่อกี้ ฮะของหายเนี่ย1 2 3นั่นไงพอนับสามปั๊บมีสี่เลยของหายแน่นอน
มันจะหาได้ยังไงอ่ะ
ไอ้เชิด บอกมาซะดีของอยู่ไหน
ในเมื่อเรื่องมาถึงขั้นนี้แล้ว ผมบอกซะเลย ของอีกกล่องอะมูลค่ามันหลายล้านบาทผมเอาไปขายตั้งตัวแล้ว
นึกแล้วว่าเองจะต้องหักหลังข้าถ้าเองไม่เอาของมาให้ข้าอีกกล่องหนึ่งแล้วก็ ตัวประกันที่ข้าจับเอาไว้
เฮ้ยใครอะตัวประกันเป็นใคร โอเค
ถ้าไม่อยากเห็นคนตายแล้วก็เอาของของข้ามาจะให้หรือไม่ให้
เฮ้ย
เอ็งจะให้ของข้าไหม
ช้าก่อนพี่
เอ็งอยากเห็นคนตายใช่ไหม
เฮ้ยจ้า
เฮ้ย
อ้าว
นี่คือตัวอย่าง
บอกมันเถอะเดี๋ยวมันก็ยิงผมตายอีก เห็นไหมล่ะ ไม่บอกมันมันยิงผมตายเลย
เอาละในเมื่อถึงขั้นนี้แล้ว ตกลง ข้าจะให้ของคืนกับเจ้า ยื่นหมูยื่นแมวส่งน้องสาวข้ากลับมาก่อน
เอาไป
มาสมเชง
มานี่
ก็มาสิ พี่เท่งพี่เท่งอ่ะ
มาอยู่นี่พี่ราศีดีจังเลยพี่
เอาต้อนไว้ต้อนไว้ ไม่รู้อะสำเร็จแล้วโอ้โหน้องเขยกูมึงเอ้ยกู
ยังไงมันของข้าอยู่ไหน
เนี่ย
อย่าเล่นลิ้น
โอ้โห ของชิ้นใหญ่ขนาดนี้ ไม่น่าหากันไม่เจอครับ
ของ
มาดูกันว่าคุณหม่ำจะได้ของสำคัญชิ้นนี้คืนหรือไม่
ของชิ้นนี้มันใหญ่นักถ้าเราขายได้ เราคงจะรวยกันฉันแล้วฉันได้น้องสาวฉันคืนแล้วของชิ้นนี้รีโมทนี้ฉันไม่ให้
ไม่ได้เว้ย
อ่ะคุณเท่งไม่ให้ครับ เกิดการยื้อแย่งกันขึ้น กดรีโมทจุดสำคัญเข้าครับ ปัง ว่าเรียบร้อยครับ คุณเท่งเพนก่อนครับ กลัวโดนแกล้งอีก
เรากลัวกันไปเองที่จริงไม่มีอะไรเลย
สรุปแล้วไม่มีอะไรครับ แต่คุณหม่ำนะมีนั่นโอ้ยแต่โดนเข้าเองครับ เต็มหอบเลยครับงานนี้โอ้โหแม่อย่างนี้เรียกกำทันตาเห็น
แม่ลงตรงกลางก็นุ่มๆอยู่แล้วไปโดนขอบพอดีเลยมี